สำหรับใครนะคะที่ซื้อซอฟต์แวร์ DCX นะคะที่เป็นซอฟต์แวร์ช่วยเทรดคริปโตนะคะจะต้องมีแอปนี้เลยนะคะชื่อว่าแอป Swipecoin นะคะแอปนี้นะคะบอกเลยนะคะดีมากๆนะคะเป็นแอปที่เวลามีสัญญาณเข้านะคะจะเตือนที่แอปเลยนะคะเด้งตึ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 ้งเลยนะคะ แอปนี้นะคะเราสามารถโหลดได้ใน App Store นะคะหรือว่า Android นะคะเมื่อเราโหลดแอปนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็กด Open ได้เลยค่ะ หลังจากที่เรากด Open ใช่ไหมคะหน้าตาแอปจะเป็นสีเหลืองๆนะคะมันจะมีหัวข้อให้เราค่อนข้างเยอะเลยนะคะซึ่งแต่ละท่านเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาดูศึกษารายละเอียดได้ในภายหลังนะคะแต่ว่าถ้าอยากให้แอปเด้งนะคะให้เราไปกดที่ notification setting นะคะซึ่งจะเป็น หัวข้อที่3นับจากข้างล่างนะคะเรากดตึ้งเข้าไปนะคะเสร็จแล้วนะคะเอาง่ายเลยนะคะเตือนทุกสิ่งอย่างนะคะกดเขียวให้หมดเลยนะคะและก็หลังจากกดเขียวเสร็จเราก็กด save นะคะอันนี้ก็ถือว่าเรียบร้อยในการ set up นะคะ หลังจากนั้นนะคะเรามาดูหัวข้อที่ใช้บ่อยนะคะแอปนี้นะคะเวลาที่มีการเตือนนะคะ Ethereum Bitcoin Ripple XRP อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเตือนที่เว็บนี้ด้วยเราก็กดเข้าไปนะคะที่เครื่องหมายติ๊กถูกนะคะสมมตินะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะคะ time frame นะคะ H1 นะคะคู่ XRP USDT นะคะนี่เขาก็จะบอกจุดเข้าที่1จุดเข้าที่2นะคะจุด stop loss จุด take profit แล้วก็จุด take profit ที่2นะคะจุด TP1 จุด TP2 นะคะขออภัยนะคะ อันนี้นะคะก็คือ potential target นะคะคืออยู่ที่ 0.7 กับ 0.75 นะคะอันนี้ก็คือหน้าตานะคะ เวลาที่เขา alert มานะคะเขาจะบอกอะไรเราบ้างนะคะอันนี้ก็คือกราฟผสมนะคะต่อมานะคะ ตรงนี้นะคะถ้าแอปดังนะคะมัน จะดัง Ethereum กับ Bitcoin เนี่ยมันจะเตือนด้วยนะคะเราก็มาดูตรง Scalper Chat นะคะ Scalper Chat เรามาดูข้างล่างเลยนะคะ วันนี้วันที่7นะคะวันที่7เดือน7นะคะตอน6โมงนะคะมี Signal ของ BTC USDT นะคะเป็น Signal Buy นะคะ Time Frame M15 นะคะคู่กันกับ ETH USDT นะคะเป็น Signal Buy เหมือนกันนะคะ Time Frame M15 เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้จะเป็นแอปสำหรับเตือนเฉยๆนะคะว่าเฮ้ยมี Signal เข้านะคะแล้วที่สำคัญนะคะไม่ได้เตือนที่แอปอย่างเดียวนะคะใครลืมโหลดแอปนะคะยังเตือนที่อีเมลด้วยเช่นเดียวกันนะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะคะกับซอฟต์แวร์ตัวนี้นะคะนอกเหนือจากการเตือนเรื่องของแอปพลิเคชันแล้วนะคะก็ยังมีคลาสสอนด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะอธิบายเพิ่มเติมนะคะในหัวข้อนะคะอันนี้ค่ะหัวข้อฝั่งซ้ายมือนะคะก็จะมีหมดเลยนะคะหรือเราอยากจะดูผลลัพธ์นะคะของการเทรดนะคะ เนี่ยค่ะผลลัพธ์การเทรดเราก็สามารถมาเอาได้ที่แอปนี้นะคะเยอะมากๆนะคะเนี่ยค่ะทุกคนดูนะคะ โอเคมีวันที่บอกนะคะเดือนที่แล้วนะคะนี้แอดมินเปิดให้ดูคร่าวๆผ่านๆนะคะวันที่7นะคะวันที่7เดือน7วันนี้เองนะคะแล้วก็เวลาตี 3นะคะเนี่ยค่ะ บอกนะคะ win 16 loss 7นะคะ ทั้งหมด 15,000 pip นะคะ โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ นี่คือ result นะคะ เราสามารถมาดูผลลัพธ์การเทรดได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ที่ เป็นตัวที่เด็ดมากๆนะคะ ก็คือ Picasso Brain นะคะ คุณ Picasso นะคะ เขาเป็นนักเทรดมืออาชีพระดับโลกนะคะ ที่ แบบว่าบอกสัญญาณในการเข้า Bitcoin นะคะ ได้แม่นยำมากๆนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้บอกสัญญาณอย่างเดียวนะคะ เขาให้ความรู้ด้วยนะคะ นี่คือเขาถ่ายทอดสมองของเขานะคะ มาให้เรารู้นะคะว่าเขาคิดยังไงนะคะ กับตลาดเขาคิดยังไงกับ คริปโตเคอเรนซีนะคะ นี่คือPicasso Brain นะคะ อันนี้ก็คือสามารถดูได้ในแอปนะคะ อีกอันนึงนะคะก็คือ Scalper Chat นะคะ Scalper Chat โชว์ไปแล้วเนาะ แต่ว่าทีนี้อันนี้เป็นแอปสำหรับดูเฉยๆนะคะ ถ้าเราจะเข้าไปดูกราฟนะคะ เราก็ต้องคลิกเข้าไปที่ลิงก์นะคะ เพื่อจะดูกราฟต่อนะคะเดี๋ยวแอดมินจะพาเข้านะคะ โอเค อันนี้หน้าตาสัญญาณนะคะ ที่เขาส่งมาให้ดูนะคะ นี้เราไปที่3ขีดนะคะ แล้วเราไปดู Scalper นะคะ โอเคนะคะ เราต้องล็อกอินอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วเราก็พอเราเข้ามาใช่ไหมคะ หลายคนถามว่า เอ้ย ใช้มือถือได้ไหมนะคะ แอดมินก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ใช้มือถือในการดูสัญญาณนะคะ เพราะว่ามันสะดวกกว่าใช้ iPad แล้วก็คอมนะคะ ยกเว้นว่าใครที่จะเทรดอยู่บ้านตลอดเวลานะคะ ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ สามารถเปิดที่คอมได้นะคะ หน้าจอจะใหญ่กว่านี้ชัดกว่านี้ แต่แค่จะบอกว่ามือถือก็เปิดได้แล้วก็เห็นเหมือนกันนะคะ แต่แค่ถามว่าก็เล็กก็ตามหน้าจอนะคะ เนี่ยค่ะ เรากดไปตรงกราฟนะคะ เราก็จะเห็นว่า BTC กับ BTC กับ Ethereum นะคะ เมื่อเช้าสัญญาณเข้าตอน 6 โมงนะคะ เป็นสัญญาณ buy นะคะ ซึ่งถ้าเรา buy ตั้งแต่เช้านะคะ ตอนนี้เราก็บวกเรียบร้อยแล้ว หรือว่าปิดไม้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็คือราคาปัจจุบันนะคะ อยู่ที่ 34770 นะคะ 34,770 นะคะ แต่เมื่อเช้าสัญญาณมาตอน 3 ชั่วโมงที่แล้วอยู่ที่ 34,062 นะคะ ก็ขึ้นไปประมาณ 700 กว่าจุดนะคะ แต่การเล่น scalper นะคะ เป็นการเทรดระยะสั้นนะคะ take profit 100 200 300 อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณของเรานะคะ ดังนั้นก็ขอให้ทุกคนนะคะ ใช้วิจารณญาณแล้วก็ใช้ความระมัดระวังในการเทรดนะคะ อย่า overtrade หรือว่าอย่าโลภจนเกินไปนะคะ ซึ่งตัว Scalper นะคะ จะมี Signal ของ BTC กับ Ethereum นะคะ 2 ตัวนะคะไปดู Ethereum นะคะ เนี่ยค่ะ ก็มาเล็กๆนะคะ เราก็ยืดเอานะคะสำหรับคนที่ไม่ถนัดนะคะ ส่วนในเรื่องของการสอนนะคะ เราจะมีคลาสสอนตลอดนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยซื้อซอฟต์แวร์ไปแล้วจะไม่ได้มีการสอนนะคะ แต่การเข้าสัญญาณคุณต้องเข้าเองนะคะ เราสอนให้คุณทำเงินนะคะ เราไม่ได้แบบว่า เอ้ยให้คุณเข้ามาแล้วเราไม่ได้สอนอะไรนะคะ อันนี้ก็คือสัญญาณ Ethereum นะคะ เป็นสัญญาณ buy เหมือนกันนะคะ 2309 นะคะ แต่ราคาปัจจุบันนะคะ อยู่ที่ 2369 นะคะ ซึ่งสัญญาณนี้ก็ ตั้งแต่เช้าเหมือนกันนะคะ อันนี้คือหน้าตาของ Swipecoin นะคะแอปพลิเคชัน แล้วก็สามารถกดเข้ามาที่เว็บไซต์ได้นะคะ อันนี้อธิบายการใช้แอปพลิเคชันเฉยๆนะคะ ไม่ได้สอนในเรื่องของการดูกราฟดูเส้นอะไรทั้งสิ้นนะคะ ถ้าเกิดอยากดูกราฟดูเส้นก็เข้าเรียนนะคะ ใครที่อยู่ในกลุ่มก็ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมในกลุ่มได้นะคะ เรามีสอนทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
Away with your yellow wing. Holding someone like you just makes me feel.